เนาะ เพื่อนๆ ยายบวยก็มาแอบถ่ายดอกไม้ต้นไม้ลมพัดปลิวไสว ปลิวไสวยยอดหญ้าให้เราได้ดูลมพัดเนาะ บนท้องฟ้าเราก็ สวยงามสวยท้องฟ้าที่ สวยงาม นี่แหละจ้ะ ดูหมาเห่า ลมพัดเอาใบหญ้างาม ใช่ เห็นไหม สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ เพื่อนๆ เสียงธรรมชาติ มันเอาหญ้าไปทำรัง แค่นี้ก่อนนะคะค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปก็เห็น เสียงนกตลอดเนาะอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะไม่ได้อยู่ที่ กรุงเทพมันมีเสียงนกอยู่ตลอดเวลา สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ เพื่อนๆ มองนะจ๊ะไม่ใช่ที่เดิมนะจ๊ะ คนละอย่างคนละคลิปกันนะจ๊ะทุกคน ดู นก บิน ยายบวยเห็นนกก็บินไป ตอนบ่าย 3 บ่าย 3 โมง เสียงนกร้องจิกจักจิกจักอีกแล้ว นั่นรังนกกระจาบมีอยู่นั่นนะ นี่แหละจ้า ท้องฟ้าสวยๆ นี่ ท้องฟ้า งาม ใช่ เห็นไหม ไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันลูกอ่อนๆ กินได้อยู่ด้วย มองนะจ๊ะ ไม่ใช่ที่เดิมนะจ๊ะ คนละอย่างคนละคลิปกันนะจ๊ะ ทุกคน ดู นกปลิวไสวยอดหญ้าให้เราได้ดูลมพัดเนาะ บนท้องฟ้าเราก็สวยงาม สวย งาม ใช่ เห็นไหม นั่นรังนกกระจาบมีอยู่นั่นนะ ก้อนเมฆมันทำให้เราได้มีที่ถ่ายรูปสวยๆ งามๆ เฮ้ย ทำรังนกมา ดูต้นหมาก ต้นหมากอันนี้ เขาเรียกหมากอะไรไม่รู้ ที่มันกินมองนะจ๊ะ ไม่ใช่ที่เดิมนะจ๊ะ คนละอย่างคนละคลิปกันนะจ๊ะ ทุกคน ดู นกดอกหญ้า ยอดหญ้าเนาะ ยอดหญ้าปลิวไสวให้เราได้ถ่าย สวยๆ ท้องฟ้าที่สวยงาม นี่แหละจ้ะ โอ้ย หมาเห่า นี่ ท้องฟ้า ลมพัด นั่นรังนกกระจาบมีอยู่นั่นนะ ท้องฟ้าที่สวยงาม นี่แหละจ้ะ โอ้ยหมาเห่า นี่แหละจ้า ท้องฟ้าสวยๆ จินตนาการว่ามันเป็นเหมือนอะไรเนาะ ให้เราได้ดูวิวสวยยอดหญ้าให้เราได้ดูลมพัดเนาะ บนท้องฟ้าเราก็สวยงามสวยก้อนเมฆมันทำให้เราได้มีที่ถ่ายรูปสวยๆงามๆ เฮ้ยทำรังนกลมพัด ดูต้นหมาก ต้นหมากอันนี้ เรียกหมากอะไรไม่รู้ ที่มันกินเอาหญ้าไปทำรัง แค่นี้ก่อนนะคะค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ นั่นรังนกกระจาบมีอยู่นั่นนะ นี่ท้องฟ้านกอะไรไม่รู้ร้องอู้อู้อู้อย่างนี้นะ ก้อนเมฆก้อนนั้นสวยสวยเป็นให้เราเห็นดอกหญ้า ยอดหญ้าเนาะ ยอดหญ้าปลิวไสวให้เราได้ถ่าย สวยๆท้องฟ้าที่สวยงาม นี่แหละจ้ะ โอ้ยหมาเห่า นกอะไรไม่รู้ร้องอู้อู้อู้อย่างนี้นะ ก้อนเมฆก้อนนั้นสวยสวยเป็นให้เราเห็น ดูต้นหมาก ต้นหมากอันนี้ เรียกหมากอะไรไม่รู้ ที่มันกินนี่แหละยายบวยได้มุมถ่ายรูปก็อีตรงที่มีท้องฟ้าเปลี่ยนแปลง ที่เก่าๆมันก็ทำให้เราใหม่ได้ มีหาคลิปได้ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะนี่ดอกหญ้า ยอดหญ้าเนาะยอดหญ้าปลิวสวัยให้เราได้ถ่าย สวยๆก็เห็นเสียงนกตลอดเนาะอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพมันมีเสียงนกอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะเพื่อนๆยายบวยก็มาแอบถ่ายดอกไม้ต้นไม้ลมพัดปลิวสวัยได้หลายอย่าง ได้หลายๆที่หลายหลายมุม ก็ตรงที่เรามีนี่แหละจ้า ท้องฟ้าสวยๆนี่แหละ